สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ITV ทีวีเสรี ร่วมกับบริษัททรงชัยอินเตอร์เนชั่นแนลโปรโมชั่นจำกัด พาท่านผู้ชมมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดมุกดาหาร เป็นรายการในศึก M150 พิชิตโลกวันนี้ โดยมียอดสนั่น 3K Battery จะชกป้องกันแชมป์ PABA หรือว่าพาบ้า กับนักมวยชาวเม็กซิกันในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวท กำหนด 12 ยก แล้ววันนี้มาดูว่าเตี้ยที่สุดในโลก คือหลักหายสอพนาเจือเพชร จะชกกับนักมวยโมร็อกโก สากล 3 ยก แล้วก็มวยไทย 3 ยก แล้ววันนี้นอกจากมีมวยสากลคู่สำคัญสำคัญแล้วนะครับ ยังมีมวยไทยชกกับนักมวยลาวทั้งหมด 5 คู่นะครับ ใช้กติกาแบบลูกผสม คือทุกอย่างใช้ได้หมด ยกเว้นอย่างเดียวคือศอกนะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับคู่แรกของการชก มาชมระหว่าง อดีตแชมป์โลกของสมาคมมวยโลกในรุ่นฟลายเวทคือแสนสอเพลินจิตวันนี้นะครับจะชกเป็นคู่แรกในศึก M150 พิชิตโลก จะชกกับจานาโลกราเซีย รองแชมป์ชาวเม็กซิกันนะครับความเป็นมาอย่างไร จะไปชมวิทยากันก่อนนะครับแล้วก็กลับมาชมมวยคู่แรกระหว่างแสนสอเพลินจิตกับจานาโลกราเซียไปชมวิทยากันก่อนครับ
จังหวัดมุกดาหารครับได้ชื่อว่าเป็นจังหวัดหอแก้วสูงเสียดฟ้าภูผาเทิบแก่งกระเบาแปดเผ่าชนพื้นเมืองลือเรื่องมะขามหวานกลองโบราณล้ำเลิศถิ่นกำเนิดลำพญาตระการตาชายฝั่งโขงเชื่อมโยงอินโดจีนครับ
กับเราพาท่านผู้ชมมาพบกับมวยคู่แรกในวันนี้ครับ เป็นการพบกันระหว่างแสนสอเพลินจิต อดีตแชมป์โลกรุ่นไฟเวทสมาคมมวยโลก WBA ครับ นี่ครับ วันนี้เปิดรายการชกเป็นคู่แรกครับ เจอกับออสการ์วาคัสครับ นักมวยจากเม็กซิกัน
คุณชันชัยครับนักมวยเม็กซิกันนี่แต่ละคนนะครับ สร้างชื่อเสียงแต่ละคนมาชกในเมืองไทยนี่แข็งๆทั้งนั้น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้เด็ดขาดแสนของเรานะครับผ่านเวทีมาโชกโชนก็ตามแต่นักมวยเม็กซิกันคนนี้เป็นไงฮะ
และ โดยเฉพาะ 39 ครั้งครับสถิติชนะ 30 น็อก 22 แพ้ 8 เสมอ 1 ครับ นี่เป็นสถิติของออสการ์วาคัสครับจากเม็กซิกัน เรามาดูลีลาการโยกการขยับของแสนสอเพลินจิตครับ เด็กจากปทุมธานีครับ ถือเป็นลูกศิษย์ของทางด้านคุณเสถียรสุดครับ จากแคมป์สอเพลินจิต ดูการกลับมาในภาคใหม่ของแสนครับ สไตล์ลีลาลูกขยับการออกอาวุธต่างๆ
ออสการ์วากัสนั้นดูจะเจ้าเนื้อสักหน่อยนะครับ
มาชมกันบนเวทีนะครับ คู่ชกของแสนก็คือ Jararo Gracia นะครับ
ครับเดี๋ยว หมัดขวาครับลำตัวเสียงดังฟังชัด เดินขยับด้วยความมั่นใจครับทางด้านออสการ์ ขวาทั้งคู่ครับ ไม่มีหยุดไม่มีนิ่งอยู่กับที่ครับทางด้านแสนสอเพลินจิต อดีตแชมป์โลกรุ่นไฟเวทของสมาคมมวยโลก WBA ครับรายนี้ โอ้โหฮุกซ้ายก็ไปลำตัวเสียงดังฟังชัดครับหมัดนี้ดังถึงบ้านท่านผู้ชมแล้วครับ
มาชมกันบนเวทีนะครับว่า แสนของเรา จะไปชกระหว่างล้างตาให้กับยกไทยสิทธิ์ออดีตแชมป์ โลกในรุ่นฟลายเวทของสมาคมมวยโลก วันนี้มาเจอกับออสการ์วากัสนะครับชาวเม็กซิกัน นี่แต่ละคนจะบอกมาในบ้านเราแล้วถ้าบอกว่าเก่งแล้วก็เก่งเกินคาดนะครับ
เบรก
แต่ถ้าบอกว่าเกิดว่าบางทีบางครั้งนี่จังๆนะครับอาจจะไปไม่ลามาไม่ไหวเหมือนกัน มาดูว่าในช่วงฮอตของแสนสอเพลินจิต ใครก็ต้องยอมรับนะครับมีฉายาว่าโผลสองหมัดหน้าหมัดหลังหรือว่าสายตาเชิงชก เรียกว่าแพรวๆไปหมดนะครับดูหมัดหน้าของแสนสอเพลินจิต เรียกว่าทำงานได้ผลวันนี้มาอุ่นเครื่องอีกครั้งหนึ่ง 1-2 เริ่มจะจับทางได้แล้วนะครับออสการ์วากัสนักมวยชาวเม็กซิกัน
นี่เป็นเพียงยกที่หนึ่งครับทั้งคู่ก็ใส่กันแบบเจ็บๆแรงๆเสียงเชียร์บรรดาแฟนมวยภายในสนามตอนนี้แน่นไปหมดครับ หมดยกที่หนึ่ง
กลับมาที่สนามมวยชั่วคราวนะครับสนามกีฬากลางจังหวัดมุกดาหารกันต่อครับ การถ่ายทอดสดศึก M150 พิชิตโลกทาง ITV ในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณสนามมวยเวทีลุมพินีครับสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถานุเคราะห์บริษัทโอสถสภาจำกัดเครื่องดื่ม M150 พลัง M พลังใจเกินร้อยและเบียร์ช้างเบียร์เหรียญทองระดับโลกของไทยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดยาดมท่านเจ้าคุณแอตาซินทิฟฟี่และนีโอจิก้าบาง
บนเวทียกที่สองครับ ลุ้นความมันชมความสนุกกันต่อ
ได้นะ บล็อก
กรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับบุญช่วยจากนครนายก แสนสอเพลินจิตครับ ยับซ้ายฉายาผลสอง
อย่ากดหัวนะอย่ากดหัวนะ
โดยเฉพาะหมัดซ้ายหน้านี่ถือว่าเป็นอาวุธสำคัญครับและทำงานได้ดีด้วยครับหมัดนี่ครับหมัดซ้ายหน้านี่คอยยับรบกวนตลอด ออสการ์หาช่องครับ นี่ครับฮุกซ้ายคืน ซ้ายต่อซ้ายครับต่างฝ่ายต่างยับ รับกันเต็มๆครับทั้งคู่ ดูการโยกดูการขยับครับดูลีลาครับนี่ครับซ้ายล้วนๆครับสำหรับทางด้านแสนสอเพลินจิตมีขวาตามมาบ้างนิดหน่อย ออสการ์ยังไม่สะทกสะท้านครับ ยังคงขยับเปิดเกมเข้าหา โยกสายตาคอยดูครับไม่นิ่งหล่อหลอกไปเรื่อยครับฮุกซ้ายลำตัวตามด้วยขวาครับแม่แล้วซ้ายขึ้นบนครับที่หน้า แม่ นี่ครับ ไม่ต้องอ่านใจไม่ต้องดูเชิงครับกับมวยคู่แรกในวันนี้ใส่กันแบบเจ็บๆแรงๆเอาละฮุกซ้าย โต้ตลอดครับทางด้านแสนสอเพลินจิต อดีตแชมป์โลกรุ่นไฟเวทของสมาคมมวยโลกครับ ถือว่าเป็นลูกศิษย์ของคุณเสถียรสุดครับจากแคมป์สอเพลินจิต ยกนี้ยกสอง ยังรอสายตาคอยดูครับ โยก หมัดซ้ายหน้าคอยยับรบกวนครับผลสองแสนสอเพลินจิตจากปทุมธานีครับ ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่หมู่บ้านสมกรแล้วครับถนนสุขาภิบาล3บางกะปิครับ
ชุบ กดแล้วนะบล็อก
มาต่อกันนะครับ มาดูว่า โทดากะผู้ซึ่งน็อกหยกไทยไปแล้วนะครับ แล้ววันนี้เรามาเปรียบเทียบว่าแสนสอเพลินจิต อดีตแชมป์ในรุ่นเล็กคือฟลายเวทเล็กกว่า1รุ่นแต่ว่าตอนนี้ขึ้นไปในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท115 ปอนด์แล้วจะไปชิงกับ โทดากะนักมวยชาวญี่ปุ่นนะครับ ผู้ซึ่งน็อกหยกไทย แสนในช่วงนั้นนี่ป้องกันมาถึง9ครั้งนี่ เหมือนกับเป็นมวยเงินเดือนชกแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่แฟนมวยชื่นชม นิยมชมชอบตลอดจะเป็นสายตาเชิงชก จังหวะ หรือว่าประสบการณ์มาดูหมัดหน้าหรือว่าหมัดหลังของแสนก็แล้วแต่
แต่ดูเกมแล้วนี่ทั้งคู่ถือว่ามีความมั่นใจสูงด้วยกันครับหมดยกที่2ลุ้นกันต่อครับในยกที่3นักมวยไทยครับแสนสอเพลินจิต ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่จากเม็กซิกันครับออสการ์วากัส ยังขยับกันแบบใกล้ๆครับนี่ครับเล่นกันแบบเจ็บๆหมัดหน้าหมัดหลัง สายตาครับคอยโยกแสน ถือว่าเป็นเกมที่ อาจจะสร้างความหนักใจให้กับทางด้านออสการ์ครับ นี่ครับ โดยเฉพาะฮุกซ้ายหน้าหมัดยับซ้ายหน้าของแสนนี่คอยรบกวนทำงานตลอดครับ แล้วไม่มีผิดเป้าครับออกแต่ละหมัด
มาดูนะครับว่า ท่านเสถียรเสถียรสุด ได้สั่งมวยดีที่เริ่มมาชกกับแสนทุกครั้งนะครับไม่ใช่ว่าเปาะสองเปาะนี่ทิ้งตัวลงไป เรียกว่านอนนะครับไม่ใช่อย่างนั้นเลยทีเดียวเรามาดูเพื่อที่จะดูฟอร์มการชกของ เรียกว่าแสนจะไปชกกับ โทรากะนักมวยชาวญี่ปุ่นผู้ซึ่งน็อกยกไทยของเราไป แล้วก็ในช่วงนั้นนะครับเรียกว่าช่วงที่ฮอตฮอตฮิตฮิตนี่แสนสอเพลินจิตเป็นมวยที่อยู่ในหัวใจของแฟนมวยชาวไทยเลยทีเดียวเรามาดูวันนี้นะครับแสนสอเพลินจิตจะโชว์ฟอร์มได้อย่างไรประทับใจได้แค่ไหนนะครับ จะไปชิงกับ โทรากะนักมวยชาวญี่ปุ่น ว่ามาเปรียบเทียบกันดูว่าระหว่างตัวที่น็อกหยกไทยไปแล้ว วันนี้งวดนี้นะครับแล้วก็ครั้งต่อไปมาดูฮุกซ้ายไป2หมัดตัดล่างก่อนนะครับเรียกว่าบอก เรียกว่าเน้นก่อนเน้นแต่ละที่แต่ละที่นี่ ออสการ์วากัสนี่เริ่มจะออกอาการแล้ว
มาเป็นชุดครับนี่ครับชุดใหญ่ๆนี่ฮุกซ้ายตามด้วยขวา ออสการ์ โดนยับซ้ายหน้านี่คอยรบกวนเจอลูกนี้ครับ แม่เอายังไงครับ ต้องแก้ต้องกันยับซ้ายหน้าของทางด้านแสนให้ได้ครับตามด้วยขวา
ครับ วันนี้ในศึก M150 พิชิตโลกนะครับต้องขอบคุณพระท่านพินิจจารุสมบัตินะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
เกมยังคง รูปเดิมครับ แสนแม่ขวาตรงหมัดนี้ครับเต็มครับถึงกับสะอึกครับออสการ์มาแล้วครับมาเป็นชุด เอาละครับว่ายังไงวินาทีทอง1 2 3มาอย่างแล้วครับตอนนี้ทางด้านแสนสอเพลินจิตออสการ์ตั้งรับ
มาดูนะครับเริ่มจะต่อยตามเสียงเชียร์ของแฟนแล้ว มาเน้นเลยต่อยตัดล่างก่อนให้ขาตายนะครับออสการ์วากัสมาโอเวอร์เฮดขวาหมัดนี้ ดูเน้นและเลือกเป้าแล้วถือว่าเกรดมวยกระดูกชั่วโมงนี่ของเรานะครับแน่นอนเพราะอดีตแชมป์โลกในรุ่นฟลายเวทของสมาคมมวยโลก แสนสอเพลินจิต จะไปชิงกับโทรากะนักมวยชาวญี่ปุ่นผู้ซึ่งน็อกหยกไทยมาดูวันนี้นะครับโชว์ฟอร์มได้ประทับใจแค่ไหน มาต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับ
แม่ต่อยเพลินไม่ได้นะครับคุณสมิงขาวต้องระ
กลับมาติดตามยกที่ 4 กันต่อครับ ขอขอบพระคุณคุณบรรณหรินทรานนท์บริษัท 3K Battery จำกัด คุณกมลโชคไพบูลย์กิจ FBT Sport Complex คุณสมชายนิติวัฒนกุลครับ 13 เหรียญทาวเวอร์ บริษัทชัวร์ออดิโอจำกัดและห้างพาต้าครับ ดูยกที่ 4 กันต่อครับว่าแสนเป็นยังไง ยกที่ผ่านมานั้น วากัสดูท่าทางจะอ่อนแล้วฮะ
เริ่มโดนจังๆไปแล้วนะครับ แล้วก็ไลออนชเวงลักษณะวิลาสนะครับกรรมการผู้จัดการรุ่งเรืองทัวร์ขอเชิญสมาชิกไลออนไทยทั่วประเทศเข้าร่วมประชุมไลออนสากลครั้งที่ 83 ณ เมืองฮอนโนลูลูนะครับมลรัฐฮาวายประเทศสหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ 19 ถึง 23 มิถุนายนขอรายละเอียดได้ที่รุ่งเรืองทัวร์โทรศัพท์หมายเลข 2800736 ถึง 9 ใกล้สี่แยกบางขุนพรหมนะครับ
มาลุ้นกันต่อครับบนเวที มวยคู่แรกในวันนี้ครับ วันนี้ ศึก M150 พิชิตโลกของเราในวันนี้ให้ชมกัน หลายแบบครับหลายคู่ครับ วันนี้จะมีคู่มวยเชื่อมสัมพันธไมตรีเมืองพี่เมืองน้องครับไทยลาวครับวันนี้เจอกันด้วย
ครับแหมข้ามฝั่งไปนิดเดียวก็ถึงนะฮะมุกดาหารเนี่ยติดริมฝั่งโขงเลยครับ
วันนี้พี่น้องแฟนมวยชาวมุกดาหารนี่ก็แน่นเต็มไปหมดครับต้องขอขอบคุณครับ
ครับแล้วก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณสมยศสุธางกูลพระราม 9พลาซ่านะครับโชว์ตลกดังมากที่สุดในเมืองไทย 12 มีเสรีรุ่งสว่าง คือวันนี้นะครับวันพรุ่งนี้มีสุรชัยสมบัติเจริญ 14 บุญโทน 15 ดาวมิรีแล้วก็ Y2K พระราม 3โจอี้บอยนะครับ
ตอนนี้ครับเลือกเป้าครับมาเป็นชุดครับ ดูครับมาเป็นช่วงวิกฤตของทางด้านออสการ์ครับ เลือกต่อยเลือกดูครับ
ทนใช้ได้เลยทีเดียวครับคุณชาญชัยโดนจังๆไปหลายหมัดแล้วยกนี้ยก 4มาทำเริ่มจะแซบแล้วนะครับแซบเนี่ยอาหารเสริมสำหรับข้าวใช้แล้วข้าวในโรงใหญ่นะครับมีน้ำหนักดีโดยคุณมนูญพิมพาทองบริษัทมาแฟกเคมิคอลประเทศไทยจำกัดคือแซบนะครับอาหารเสริมสำหรับข้าว
เดินครับทางด้านแสน ไม่ปล่อยให้วินาทีทองล่วงหายไปครับตอนนี้มาครับมาสายตาคอยดู ออกให้แน่นอนครับเป้าฮุกซ้ายตามด้วยขวา มาครับแต่ละชุดใหญ่ๆ ยังไงครับ เป็นช่วงที่แม่สถานการณ์นี่หินลำบากครับสำหรับทางด้านออสการ์ จากเม็กซิกัน 1 2 3 สายตาดูด้วย ต่อยเข้าเป้าเข้าจุดครับ ความทนทายากทรหดอดทนครับ
ดูตอนนี้นะครับดูเน้นแต่ละหมัดนี่ ออสการ์วากัส เริ่มจะเตี้ยต่ำแล้วก็เป้าเริ่มจะอืดช้าแล้ว เราเน้นนะครับเรียกว่าแต่งหมัดเลยทีเดียวแต่ละหมัด มาดูว่าแสนจะไปชกกับ โทดากะนักมวยชาวญี่ปุ่น ฟอร์มแค่ไหนนะครับวันนี้ มาต่อยเรียกว่าเล่นล่างไปก่อนให้ขาตายหมดยกที่ 4
กลับมาติดตามในยกที่ 5 กันต่อครับเวทีมวยชั่วคราวสนามกีฬากลางจังหวัดมุกดาหารครับริมฝั่งโขงขอขอบพระคุณครับร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถานุเคราะห์บริษัทโอสถสภาจำกัดเครื่องดื่ม M150 พลัง M พลังใจเกินร้อยบริษัท โอบอ้อมอุตสาหกรรม 1994 จำกัดคุณสมยศสุธางกูลครับพระราม 9 พลาซ่าโชว์ตลกดังมากที่สุดในเมืองไทย Y2K พระราม 3 และแซบอาหารเสริมสำหรับข้าวครับ
มาชมกันบนเวทีต่อนะครับ จะเที่ยวทัวร์นะทั้งไทยและต่างประเทศแล้วก็นึกถึงรุ่งเรืองทัวร์ตั้งอยู่สี่แยก บางขุนพรหมนะครับโดยคุณเฉวงลักษณะวิลาโทรศัพท์หมายเลข 280 0736 9 ไปบนเวที ยกที่ 5 เริ่มจะนวดไปเรื่อยนะครับ เน้นเลยต่อย ปิดประตูเริ่มจะตีแมวแล้วนะครับเปลี่ยนเข้าไปเรื่อย ชักไม่เถียงแล้วนะครับออสการ์วากัส ดูตะละหมัดของแสนต่อย ฮุกซ้ายตัดไป2หมัด
มาในยกนี้นี่ อยู่ในเกมตั้งรับอย่างเดียวครับทางด้านออสการ์ฮุกซ้ายของแสนหมัดนี้ ความรุนแรงนี่โอ้โหแลกขวาครับต่างฝ่ายต่างแลกหมัดนี้ต้องระวังเหมือนกันครับ ไล่เข้ามุมปิดประตูครับเอาว่ายังไงเลือกต่อยเลือกทำออสการ์เจอกันมาชุดใหญ่ ถือว่าความไวความคล่องตัวของแสนการออกอาวุธหมัดนี่ไม่ยังทุกอย่างนี่ยังเหมือนเดิมครับแสนสอเพลินจิต
กล้านไปแล้วออสการ์วากัส ดูของเราแม่ดูออกแต่ละหมัดนี่ เน้นและเลือกเป้าแต่งนะครับตอนนี้แต่งหมัด ออกหน้าหมัด ตัดล่างก่อน ออสการ์นี่โอ้ยทำท่าจะวิ่งไปแจ้งความแล้วกรรมการบุญช่วยต้องนับนะครับ เรายังบอกกรรมการบอกว่าแหมรู้สึกว่าจะโดนข้างล่างคือต่ำไปแต่ว่าลักษณะอาการนี้ไม่ไหวแล้วนะครับออสการ์วากัสในยกที่5ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแสนสอเพลินจิตนะครับวันนี้โชว์ฟอร์มได้อีกครั้งหนึ่งจะไปชกชิงกับโทกดะนักมวยชาวญี่ปุ่นผู้ซึ่งน็อกหยกภัยสิทธิ์อของเรานะครับนี่เป็นมวยคู่แรกวันนี้ถ่ายทอดสดนะครับที่ สนามมวยชั่วคราวสนามกีฬากลางอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารวันนี้นะครับ ก็โดยในศึก M150 พิชิตโลกวันนี้ยอดสนั่น 3K Battery นะครับ จะป้องกันแชมป์ในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวท กับนักมวยชาวเม็กซิกันนะครับ